เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมของ
ดีนะ
Overcooked นะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมเชฟทำอาหารสุดป่วนกับฉลามและน้องหมาของเรานะครับสวัสดีครับ
ผมไม่ใช่ฉลาม <chuckles>
<laughs> ประวาน เอาละครับวันนี้เรา มาอยู่กับคุณโคมรินะครับซึ่งเป็นน้องสุดน่ารักของเรานะครับใน
นะ
ช่องนะครับที่จะคอยเล่นเกมกับผมนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นบุคคลปริศนานะครับคอยให้คำแนะนำในการทำอาหารกับเรานะครับ เป็นเชฟที่ผมบอกได้เลยว่า มิชลินสตาร์นี่ ห้าดาวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับในประเทศไทยนี้เชฟที่จะได้มิชลินสตาร์
เขามีประสบการณ์มาก
มีเพียงแค่หนึ่งดาวเท่านั้นนะครับยังไม่มีใครได้สูงสุดถึงห้าดาวเลยนะครับนั่นก็คือ น้องโปเต้นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<chuckles>
โปเต้ อยู่ๆก็โดนลากเข้า
อะไรนี่
story วะ
<chuckles>
<laughs>
แล้วครับเดี๋ยวเรา จะไปเล่นกันเลยนะครับโดยไม่สนเรื่องอะไรทั้งนั้นนะเราเล่นเอาสนุกเฉยๆนะครับวันนี้อยากมาเล่นนะครับ
มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอเกมนี้
ใช่ครับมีเรื่องด้วย
อ้าวเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ อ้าวนี่นี่เล่นมาไม่รู้กันเลยแหละ
<chuckles>
เอาล่ะตอนนี้เออผมได้เล่นไป ก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ตอนที่สองมากกว่าไหม
เออตอนที่สองสองหนึ่ง หนึ่งสองเราต้อง กดปุ่ม เพื่อเอาสะพาน จะพากทำไมเนี่ย
ว้าว <chuckles>
เราจะไปด่านต่อไปนะครับเอ่อด่าน บอลลูนอะไรไม่รู้เออไปเถอะ
สี่ร้อยแปดสิบคะแนน เดี๋ยวเล่นไงเนี่ย
เราอ้าวเขาไม่บอก อ่าพี่ตัวไหนวะ พี่สีน้ำเงิน พาสต้าต้มแล้วก็อ่าขอเส้นขอเอาไปต้มเลยเดี๋ยวพี่หันนี่เอง
อ่าต้มเนาะ <chuckles>
ไปต้มไปต้มไปต้ม
โอเคไปต้ม
โอเคเออเสร็จแล้วก็ไปผัดในกระทะอ่าห้า เสร็จแล้วก็
อืม
กุ้งนะครับ กุ้งเอากุ้งโคหั่นหั่นปลาไป
เอาไปต้ม
มึนหัววะ เออเดี๋ยวพี่เองพี่เองพี่ อะโค
วางไม่ได้ละ
นู่นนู่นนู่นไปวางนู่นเอ้า อะไรเนี่ย อ่าพี่ไปเสิร์ฟพี่ไปเสิร์ฟพี่ไปเสิร์ฟ
เนื้ออยู่ไหนเนื้ออยู่ไหน
โคโคโคไปเอาเอาไอ้นู่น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 กุ้งกุ้งกุ้ง
ดูวุ่นวายกันดีจังเลยนะ
พี่เอาเอ่อกุ้งต้องใช้ปลาอีกอย่างหนึ่งโคไปหั่นปลาแล้วก็มาผัดในกระทะ พี่เองพี่เองพี่เอง
อันนี้ปลาไหมอันนี้ไม่ใช่ปลา
บอกว่าลืมไปอย่างหนึงนะ
ไม่ปลาอยู่นู่น แล้วก็เอ่อโคโ
ต้องไปหั่นนะโอเค
ลืมไปอย่างหนึงครับ
คเอาเนื้อ <laughs> ขอเนื้อด้วยวะ
ไม่ต้องไปทอดก่อนปะ
ใช่ต้องไปทอดก่อนใช่ พี่พี่เอาเนื้อกัน โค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 ดูด้วยเออ เดี๋ยวเราพี่เอาเนื้อไปผัด
ที่ไม่มีจาน
จาน <laughs> โคนี้มาเสร็จแล้วอะ
พี่ เต็ม
โคนี้มาเสร็จแล้วโอเค
อ่ะอ่ะ
ฝาอะ
พี่อย่าแย่งดิ ผมแค่เก็บของเฉย
อ่าตามตรงเลยพี่ พี่
ฮะ
พี่ลืม stream ผมไม่รู้จะดูอะไรเลย ไม่รู้จะพากย์ไงด้วยซ้ำ
ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ๆเอ่อไม่
เฮ้ยเนี่ยมัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค เอ้ยกุ้งปลา ไม่ได้ โค เราจะโดนหักสอง
ไม่นะ
เราโดนหักแล้วหนึ่ง
มันปักกันไหน
เรายังเรายังทำหมูเรายังทำปลากับกุ้งทันโค
เชี่ย
ถ้าเราเร็วพอ นี่กุ้งนี่คือเสร็จยังเนี่ย
ผมส่งออเดอร์แรก โอ้จิเชี่ย
อ่าไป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 อย่าไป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 
เราจะต้องรอดไอ้มึงเหลวดิอีชิ เฮ้ยตก
ไม่เราต้องทำเท่าไหร่นะสี่ร้อย อ่าเพียงเพียง ปั๊บปั๊บ
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
จาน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 อ่า ไม่มันคืออะไรวะเนี่ย
มันไม่เห็นสอนอะไรเลยอ่ะ
เออรอบนี้มันไม่สอนอะไรอ่ะ มันบอกว่าเราชำนาญแล้วเหรอหรือไง โหโดนหักไปสองออเดอร์ หกสิบ ถ้าไม่
ว้าว
ถ้าไม่โดนหักเราก็ไม่ผ่านอยู่ดีวะ
เออ
มันเสียเวลาตรงนั้นมากกว่าวะ
เออ
ออเดอร์แรกนะครับ พาสต้าต้มกับหมูเดี๋ยวพี่จัดการหมู
ผมจะต้มพาสต้าสองอัน
ต้มเส้น
แล้วผมจะเอากุ้งมาหั่นพี่หั่นปลาโอเค
โอเค โอเคได้
ไม่กูหั่นปลาได้ด้วย
แล้วมึงหยิบ <laughs> แล้วมึงหยิบปลาลงไป พี่หั่นปลาได้ครับโอเคพี่เอาปลาไปผัดก่อนนะเอาหมูไปผัดก่อนเลย
แล้วพี่ เอาหมูไปผัด แล้วเข้าเตา
โอเคแล้วก็พี่เอากุ้งผัดนะครับ พี่เอาเส้นพาสต้าวางเรียบร้อย แล้วก็ปลา พี่ตักปลาเรียบร้อยแล้วครับขอกุ้ง พี่ขอกุ้งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ยังส่งไม่ได้วะ
<laughs> อ่ะไปส่งด้วย
<laughs>
เดี๋ยวพี่จะหยิบหมูติดมือวางบนชั้นสักสองสามอันนะเผื่อเวลาแบบ มันเป็นเงี้ย
ผมจะเอานี้ไปต้มจะ
ต้ม เอ่อกุ้งโค ปลาอยู่นู่นแล้วจัดไป
กุ้งโอเคสวย ผมจะมาเอา
เส้นใช่ไหม
พี่เอาอ่าพี่เอาเนื้อไปหั่นใช่ผมจะมาเอาไอ้ชีส เอาไปพี่
โอเครอบนี้เราดีว่ะโค อันนี้คือมันเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคกุ้งเสร็จแล้ว อ่ารอบนี้เรามาดีมาก พี่เอาปลามาหั่นรอพลางๆว่ะ ระหว่างรอ
พี่ไปส่ง
พี่กำลังไปส่งพี่หั่นปลารออยู่
ได้เลย
เรียบร้อยป่ะ
เอาเมนูต่อไปมาส่ง
อ่ะพี่เอากุ้งไปพร้อมผัดป่ะโคเอาเส้นมาด้วย
เออ
พี่เอาปลาไปผัดละ <laughs> โคตรได้อนามัยเลยให้ตายสิ จานเราไปไหนวะ โคเราไม่มีจานแหละ
นั่นไงนั่นไงข้างๆที่ทอดเมื่อกี้
ไหนทอดอ๋อ
เออเราต้องใช้กุ้งเหรอ กุ้งเรามียัง
เอ้ย พี่เสร็จละ กุ้ง
ปลาเนื้อผมต้องเอาเนื้อไปทอด
เนื้อเนื้อเนื้อ โคโคไปเอาหม้อที่โค
เรายังไหวน่ะ
สวย ตอนนี้พี่ติดแงก
อ้าวเดี๋ยวหยิบผิดอัน พี่เอานี่มา <laughs> นี่มันต้องไปส่งว่ะ
ติดวะ ไปเลยไปเลยไปเลย พี่ต้มเส้นเอาเอาเส้นมาเอาเส้นติดมือมาด้วยโค เอาเอาเนื้อเนื้อเดี๋ยวพี่หั่นเนื้อเองมา
ไม่ทันละ อ่ะพี่หั่นเนื้อไป
มึงเอากุ้งออกไปดิ เอาปลามาไงนี่เอา อะไรวะนี่
ผมจะเอากุ้งผมจะเอาเส้นไป
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่
กุ้ง
อ่าโคขาดอะไรไหมขาดปลาหรือเปล่า
เส้น ปลาผมขาดปลาขาดปลา
อ่าไป แล้วเดี๋ยวเมนูต่อไปก็จะเป็นเนื้อ
ไป
โอเคเส้นพร้อมโอเค เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หั่นปลารอ
ปลา
ไปเร็ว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 
นี่กดแดชไม่ได้
เอ้
ต้องเอาปลามาทอด
ยเอ้ยเอ้ยไปส่งไปส่งไปส่ง
เนื้อเนื้อเนื้อสวยไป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  ปลากุ้งผมขายกุ้งกุ้งกุ้ง what the fuck
ปลา ปลาปลา
เส้นขอเส้นด้วยขอเส้นเอาเส้นเอาเส้นมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โยน เอ
เดี๋ยวมาเอ้ยเอ้ยสวย
อเอาเอา
ไม่ทันแล้วว่ะ
ใส่หม้อไปแล้วเอากูถือหม้อ
เราเราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
เฮ้ยหกหกห้า ไง เยี่ยมไปเลยว่ะเพียงแค่รอบเดียวเราสามารถจับทิศทางได้แล้วว่ะ โอ้มีเครื่องบดนู่นนี่นั่นโค
<chuckles> <chuckles> อันนี้ปลาเอาไปนึ่งโอ้เหมือนกัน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 
เอ้คุณคุณนะเมนูเนี่ย ปลาหั่นแล้วก็ โอเค เอ่อ
ผมต้องทำอะไรผมจะ
ไม่รู้
เดี๋ยวดูเราดูเมนู
เอ่อแป้งกับแครอทแครอทพี่เอาแป้งโคไปเอาแครอทสิโคอยู่ใกล้ๆ
แป้งแป้ง ผมพอแครอท
<laughs> แหม
ผมต้องหั่นไหม แครอทต้องหั่นด้วยไหมหั่นด้วย
เอ่อน่าจะต้องหั่นกุ้ง
แครอทเอาไปทำอะไร
ไปใส่ใส่นู่นใส่บด
แครอทไปทำอะไร
ใส่บดปะ
เฮ้ยแครอทบดด้วยเหรอ่ะ <chuckles>
เอาแล้วทำไมไม่ใส่อันเดียวกับที่ว่าพี่ใส่แป้งมาแล้ววะ
เออ
โอเคจัดไปละพี่เรียบร้อยแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ไปนึ่งใช่ไหมอ่า
ใช่
ง่ายๆว่ะโค
การ
เอา
ปลาเฮ้ย อีกช่างทำงานอยู่
ยายของเชิญไปไหน โคโคของโคอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวปลาไปนึ่งเลยใช่ไหม อ่ะพี่นึ่งอ่ะ
พี่อันนี้ใส่อะไรอ่ะอ๋อใส่เลยเหรอ
ใส่นึ่งใส่ซึ้งใส่ซึ้งใส่ซึ้ง
ผมนึกว่าต้องใส่จานก่อนก็หาจานมาใส่ดีครับ
อ่าเรียบร้อย เอ้ย แครอทแครอทไปโกไปโก อ่า อ่า
ผม
เดี๋ยว
อืม
โคโคยก
ผมเอาจาน
ยกซึ้งเองวะ
ผมจะเอาจาน อ้าว
ออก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 วางจานวางจานลูกวาง อ่ะไปวางเรียบร้อยแล้ว นั่นน่ะบนพื้น
อา บด บด แป้ง แป้ง เอาแป้งมา
แป้ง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 ไม่ไม่ไม่มีแป้งอยู่แล้วมีแป้งอยู่แล้วโคเอาเอาใส่เครื่อง
พี่ทำ
เจ็ด อะไรวะเนี่ย
ผมจะล้างจาน ผมจะล้างจาน
ไม่ไม่ต้องเอาเนื้อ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  เฮ้ยเอาเนื้อมาสิพก
มีแป้งที่ทำเสร็จอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไม่มีใครเอาไปนึ่งเหรอ
เอ้าโคยังไม่เอาไปไอ้นี่เหรอเชฟบ่นแล้วเห็นไหมน่ะ
เอาเหรอ
กุ้งอ่า
เอฟ
โคโคเอาทางเอาอีกทางไปเห็นไหมมันมีสองอันที่เสร็จ เฮโคเห็นไหมโคนั่นนั่นนั่นเออ เอ่อ เอ่อเนื้อกับอันนี้ไปแล้วกุ้งกับแป้ง
เนื้อเนื้อ
เหลือกุ้งกับแป้งโค
กุ้ง กุ้งเนื้อผมผมจะทำเนื้อพี่ทำกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้งอยู่ไหนกุ้งกุ้งอยู่นี่
ผม ผมจะทำเนื้อ พี่ทำกุ้ง
โอเคโอเคพี่ทำกุ้งว่ะ
พี่ <chuckles>
ไม่ไม่ไม่มึงอย่าเลื่อน
ผมจะไปส่งงาน ผมจะไปส่งงาน
พี่จะไปส่งเหมือนกันปะออกออกออก
เอ่อ เหลืออะไร เหลืออะไร แป้งเหลือกุ้ง กุ้ง กุ้ง เนื้อ
โอ้เอาแป้ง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  ขอแป้งหน่อยแป้งอยู่ไหนวะ ลุง ลุก
เออ เหลืออะไร แป้งเนื้อ เหลือปลา ปลา ปลาปลา
เอ่อจาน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 เอ่อพี่อยู่ไหนวะเนี่ย
ปลา ปลา ปลา
พี่อยู่ไหนเนี่ย
เอากุ้งมาส่งก่อนพี่เอากุ้งมาส่งก่อน
อา
พี่เองพี่เองพี่เองเอาไปเลยไปเลยไป
ตัดเนื้อได้ไปเร็วกุ้ง
โอ้ไม่นะเดี๋ยวนะ
ไอ้ คนงาน <clears throat>
แช่ แล้วก็เนื้อโคโคทำเนื้อแล้วเหรอ
พี่พี่พี่กุ้ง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 
เฮ้ยเออเออโคส่งกุ้งแล้ว
โอ้
เนื้อเสร็จแล้วเนื้อเสร็จแล้วเนื้อเสร็จแล้วเออพี่เอง
เฉียดฉิว
เราพลาดอะไรไปอะ
เอ้ยไม่พลาดว่ะปลาปลาอย่างเดียวปลาอยู่ทางนู้น
เหลือปลาปลา ไม่มีจาน ไม่มีจาน
เออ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  ต้องล้างจานด้วยแหละ
ผมส่งปลา
อ้าวส่งไปแล้วเหรอ
เหลือแครอท แครอท แครอท
แครอทแป้งเดี๋ยวพี่เอาแป้ง เอาถ้วยไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย ไหวเปล่า ไหวอยู่มั้ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้หกเราได้ห้าร้อยอ่ะ
ไม่ไม่ได้ <chuckles> อุปกรณ์แม่งทับถมกันจนมองไม่ออก
ไม่มันสับกันบ่อยไง หาไม่เจอมันไม่ได้อยู่ที่เดิมอ่ะ
มันต้องแค่สามดาวเราถึงจะผ่านเนี่ย
เปล่ามันแค่เป็นโรคจิต
อ๋อ
ใช่พวกพี่เป็นโรคจิตสัมผัส
ชอบความสมบูรณ์แบบ
ใช่แล้ว
มาละ
มา
เอามาอีกรอบ ผมเชื่อเดี๋ยวกูอยู่ไหน
เชฟชี้นำผมด้วยปลาเดี๋ยวพี่เอาเนื้อกับอ่าแป้ง
ปลาผมทำปลา ผมทำปลา ได้แป้ง <chuckles>
แป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแป้งมาใส่ให้เอ้ยไม่ใช่พี่เอาไปใส่เลย
พี่พี่เอาแป้งมาใส่แล้วเออแครอทเปโกะเปโกะพี่หั่นเปโกะ
เดี๋ยวผมเอากุ้ง เอ้ยผมทำ
โอเคโคไปอ่ะ ไปเลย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 
ผมจะเอาจานจาน
ปลา
ทำมิ่งเร็วหน่อย
อยู่ไหน
ได้แล้วปลาได้แล้ว
โอเค
โอเคผมส่งปลาว่ะ
พี่พี่ซึ้ง ในพระธรรม อ่ากุ้งกุ้งกุ้งกับแป้งก็กุ้ง
<chuckles>
โอเคพี่เอากุ้งมาหั่นว่ะ
แครอทเรียบร้อยกุ้งกับแป้งพี่ทำกุ้งกับแป้งไป
พี่พี่ทำกุ้งกับแป้งเองว่ะ
ผมเสิร์ฟ
โอเคโคอันนั้นอันนั้นใกล้เสร็จแล้วนะแครอทกับน่ะแป้งอ่ะเดี๋ยวพี่เอาจานไปล้าง
ผมเสิร์ฟ
พี่เอาจานอย่า
<chuckles> กุ้งอยู่ไหน กุ้งอยู่ไหน กุ้งอยู่นี่
โคโคไปเออนั่นแหละ เอ่อกุ้งมีสองต่อไปมีเนื้อโคเดี๋ยวพี่หั่นเนื้อเอง จานอยู่ที่ล้างจานอะโค
เอ่อจาน กุ้งหนึ่ง จานจานจาน
แป้ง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 
ผิด
โอเค อ่าปลาอย่างเดียว
เนื้อเนื้อใช่ไหมปลาแล้วก็
เนื้อเรียบร้อยแล้ว
อย่างเดียวสองตัว
กุ้งกุ้งเอ้ยไปไม่ใช่เอาแครอท
ปลาอย่างเดียว
ผมจะทำแครอท
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ทำปลาอีกตัว
ผมจะเอาไปนึ่งผมเอาเนื้อไปนึ่งแล้ว กุ้งกุ้งเสร็จแล้วไป นี่จานจานอยู่นี่เออผมเอาไปส่งเอง
อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาปลาไป ไปเลยโค
เดี๋ยวพี่ไม่ได้
ได้
อันนั้นก่อนอันนั้นก่อนไอ้ข้างบนก่อนพี่ไปข้างบนดิ
เอ้า
กระบวนกระบวนกระบวน้
เอ ยคนงานฮัลโหล
เกือบ
โอ้โหขอจาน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  เอาไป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 โทษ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  เสร็จแล้วก็ปลา ไป
ไปพี่ไป เออแป้งแป้งอยู่ไหน
เออเดี๋ยวพี่ล้างจานเดี๋ยวพี่ล้างจานเอาเอาแป้งวะ
แป้งแล้วก็ปลา มาผมพับปลา
<laughs> ฝากแป้งไว้นี่ก่อน เอ้ยไม่ไม่เดี๋ยวจานแตก
แล้วก็อันนี้
โอเคพี่ล้างแล้ววะ
อันนี้ แล้วก็ไปเอาจาน
เออ
ไอพี่เอาเอาเอาปลาไป
เอาปลาไปส่ง โอเค
รอนี้แล้วก็เนื้อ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 
อ่ะนี่รอนี่เสร็จพอดีละกูเนี่ย
มีเมนูปลามาใหม่
เอ่อมีปลาด้วยเอ่อมีมีกุ้งเอากุ้งเอากุ้งก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอากุ้งเอง
เนื้อต้องเอาไปบดใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็
เอ้าพี่ไม่ได้หยิบกุ้งมา โคฝากถุงแป้ง
จริงๆก็ผ่านแล้ว
ผมต้องเอา
อันนึงเออไม่เป็นไร
นะหกร้อยกว่าแล้วอะ
นี่ไป
ไม่เป็นไรพี่เองอะไรนะ
ผ่านแล้วหกร้อยกว่าแล้วนะตังค์อะ
เอาอีกว่า เอ้ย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 
พี่ไป พอก่อนสองอันสุดท้ายละ
โอเค
ไม่ทันหรอก
อืมไม่น่าทันละ
อันนี้อาจจะทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน เฮ้ยจะเจ็ดร้อยแล้วว่ะ นิดเดียวเอง เมนูเดียวอ่ะ
เราไหววะ
อะไรนะ
เราไหว
เราไหวเว้ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่เราร่วมมือกันว่ะ
มา
แค่เรา ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเรามีเชฟมิชลินห้าดาวครับคอยให้คำแนะนำเราอยู่
<laughs>
ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น
ผมเชื่อว่า เชฟเราเก่งมากเชฟแนะนำได้ดี
เชื่อมันในตัวเชฟผมเชื่อมั่นในเชฟ
เดี๋ยวนะ
ผมว่าเราต้องเปลี่ยนอะไร
ด่านนี้ไม่ใช่ว่าต้องโยนอาหารเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ ผม
อ่า
แยกหน้าที่
แน่นอน
อ่าพาสต้ากับเห็ด
สนุกเลย
โคเอา อ่าเออนั่นแหละ
เอาไปนว่าโยนไปให้หมดเลยโค
อันนี้พี่เอานี้ไปนึ่ง เห็ดเนื้อ เออเนื้อให้พี่
เออเห็ดต้องเอาไปไว้ในกระทะ
พาสต้าสามเห็ดสองโค
เออโคพี่ขอเส้นพาสต้าเพิ่ม
อ่า พี่ต้องส่งอาหารไม่เดี๋ยวผมฟักไปให้พี่ได้นี่หว่า เดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวกู
อ่าอันนี้พี่
อะไรวะเนี่ย วางมาไว้วางไว้คุยกัน เอ่อ
เนื้อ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 
วุ่นวายมากเดี๋ยว แล้วพี่ต้องเสิร์ฟยังตรงไหนอ๋อตรงนี้
นี่ไงคนคน
โคโยนไปให้โค
คนไม่มันโยนไม่ได้อันนี้โยนไม่ได้
เมนูอาหารโยนไม่ได้ใช่ไหม
เอาเหรอ
เออ
เอ่อเห็ดแล้วก็เนื้อ
เนื้อก็
อ๋อคือต้องวางไว้แล้วให้โคไปส่งไง
ได้ เอามีอีกเอามีอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งคืออะไร
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งแล้วแล้วแล้ว
เออ
พี่โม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 
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว เนื้อไม่ต้องการเห็ดนี่หว่า
เอ่อพี่ต้องการเส้นโค
ไหนเลย เออว่าเส้น มันใช่เส้นเหรอวะเนี่ย
ใช่มันคือพาสต้า สองอันเลยสวย จัดไป
โอ้ล้างจานให้
พี่พี่เอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อน
เอ้ย เอ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่นะ
Nice
พี่พี่พี่ หม้อหม้อหม้อ
วุ่นวายชิบหายเลย
สู้ๆครับสู้ๆ
เอาเมนูไว้นี่ก่อนโอเค
ผมเชื่อพี่ได้
เอ่อพี่ไม่มีจาน
เมนูเห็ดใกล้จะหมดเวลาแล้ว
จานมาแล้วจานมาแล้วข้างล่าง
พี่ไม่มี
พี่รีบมาส่งเร็ว
ส่งมาพี่ส่งมาแล้วพี่ก็เอาจานไปด้วยดิ
พี่จานกลับไปด้วย
อะไรอีกนึงเออ อยากได้อะไรไหม โอ้โหโอ้ทันไหมเนี่ย
เอ้ย
เห็ดเห็ดก่อนเนาะเห็ดเห็ดสอง
เอา
พี่เห็ดสองไม่ใช่เหรอ
กูไม่มีเส้น ไม่มีเส้นเลย
เอ๊ะเห็ดเอาเส้นเออ
เอาเส้นมา
โอ้ส่งอาหารก่อน
อืม อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อแล้วก็เนื้อสอง ผมต้องฟักเนื้อพี่
โอเคว่ะ
เนื้อสอง อ่ะเกมแรกเราก็ยังไม่เข้าใจระบบแค่นี้เองไม่ยาก
<laughs>
เดี๋ยวลืมล้างจาน
พี่ไม่มีจาน จังหวะนี้ต้องยกกระทะแล้วนะครับ ไม่แล้วกระทะของคุณกำลังจะไหม้
หมดเวลาแล้ว
ไม่นะ
เดี๋ยวผมเข้าใจหน้าที่ผมละ อุ้ยเกือบได้เนี่ย
โอ้ต้องได้สี่ร้อยกว่า
เออ เอ้ยนิดเดียวไม่นิดอะ เราโดนเราโดนหักไปด้วยไง
ห้าสิบเลยนะ
อ้าว
ถ้าเราไม่โดนหักก็จะได้
อืม
คือถ้าหนึ่งเมนูจะลบสามสิบ
แปดสิบเจ็ด เราพลาดอะ เอาใหม่วะ
ว่าเราเก่งมาก
พี่เชื่อว่าเราเก่งพี่เชื่อว่าโคเก่งพาสต้าสองจ้ะ
เห็ด เดี๋ยวผมต้องเอาพาสต้าให้พี่ก่อน
โยนใส่ตัวพี่เลยปะ
สอง
สวยแม่นมาก
เอาไป
ขอเนื้อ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 ด้วย
พี่อย่าเพิ่ง
ทำไมพี่ยังพี่ยังไม่ย่างเห็ดพี่ย่างเนื้อก่อนอยู่แล้ว
เนื้อสองเนาะ
ผมเป็นเชฟนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะทำกระทะไหม้บ่อย
พี่เห็ดมาก่อนพี่เห็ดมาก่อน พี่เห็ดมาเห็ดเห็ดเอ้ยเมนูเห็ดมามา
ๆสวย เอ้ย เมนูเนื้อผมก็ไม่พลาด
เออ เดี๋ยวนะถึงไหนแล้ว
จากนั้นเอาเห็ดไปผัด
สองเห็ดเนื้อเนื้อ
อ่าแล้วก็นี้ขอเส้นด้วยนะโค
ได้เลย ไม่มึงไม่ใช่เส้น
<laughs>
นี่สิเส้น
เอ่อเนื้อเสร็จแล้วก็เนื้ออีกที อย่าเพิ่งเอาเห็ด
พี่ต้องรีบต้มเส้นแล้วก็เอาเห็ดไม่เอาเนื้อก่อนใช่
เนื้อก่อนสองที่จัดไป
อ๋อผมรู้แล้วว่า
โอเค
ผมรู้หลักการแล้ว
ล้างจานด้วยนะ แล้วก็เห็ดใช่ไหม
เหลือเมนูเนื้ออีกหนึ่ง
ขอเนื้อด้วยครับเชฟ โยนโยนเนื้อ
หนึ่ง
โยนเนื้อขอจานด้วย
อืม
<laughs> เดี๋ยวไม่หั่นมาหรอ
ไม่ทันนะ
ไม่เป็นไรอ้าวโยนทิ้ง
อันนี้เนื้อ
<laughs> ผมจะเอาเนื้อที่หั่นแล้วเท่านั้น
เรื่องอนามัยไม่ต้องถามถึง
ไม่มี
เห็ดแล้วก็เนื้อพี่เนื้อ ไม่มีเดี๋ยวไม่มีเส้นไม่บอกผม
ไม่มีเส้นไม่มีเส้นขอเส้นขอเส้นขอเส้น อ้า
เอาไป
อีกอีกอะไรอะไรนะ
เอาไป เอาไปสิ เอาไปเอาไปเอามา
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวจะต้องเด็กได้เส้นแน่
ขอจานโอเค เอ่อเนื้อเสร็จแล้วขอเห็ดโค
ๆเห็ดเหรอ
โอ้เห็ดที่สับแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว
มึงไม่ใช่เห็ดอันนี้เห็ด เห็ดแล้วก็ไม่เนื้อเนื้อมาแล้วใช่ไหมเอาเนื้อมาก่อนพี่เอาเนื้อมาก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เนื้อเร็วเนื้อเร็วเนื้อเร็ว
เอาหม้อไหม้หม้อไหม้
เอ่ออะไร เอ่อเห็ดมีเห็ดยังมีเห็ดแล้ว
มีแล้ว
เนื้อเนื้อก็มีแล้วเนี่ย
เนื้อเนื้อเนื้อมีแล้วอยู่อยู่หลังเคาน์เตอร์
อันนี้ก็เนื้อนะ
โอเค
แล้วก็เห็ด นี่ผมลืมล้างจาน <laughs>
ล้างด้วยโค
ถ้าโยนจานได้ผมโยนมาแล้ว เห็ดมาเนื้อสองเนื้อได้ปะ
เนื้อได้แล้วหนึ่ง
เนื้อได้ยัง
เนื้อได้แล้วหนึ่ง
หนึ่ง
เอ่อเนื้อที่ที่สองกำลังผัดอยู่ครับ
พี่ ลืมใส่พาสต้าพี่พี่
อันนี้เห็ด
ฮะ
ลืมใส่พาสต้า
พา
พาสต้า
พาสต้าพาสต้าอ้าวกูลืมใส่กูว่าไม่ได้กระทะกูว่าไม่ได้กระทะให้ลูกค้าเลย
ไม่เป็นไรเรายังพอมีเวลานิดหน่อย
กูกูเอากระทะให้ลูกค้าไปแล้ว ไว้มึงส่งกระทะ
โยนเล่นไม่ได้ด้วยนะ
ส่งเส้นคอเส้น
ไหนนะ ไม่เป็นไรพี่ผ่านอยู่
กูเอากระทะให้ลูกค้าไปแล้ว
<chuckles> กินบนกระทะไปดิครับ
เมนูใหม่แล้วครับผมเอ่อสเต็กกระทะร้อนนะครับเป็นเมนูสำหรับ
<chuckles>
เชฟมิชลินห้าดาวของเรานะครับเราตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เขานะครับเป็นการพิเศษนะครับหลังจากเราทำยอดทะลุเป้านั่นเองนะครับไม่ต้องตกใจกันไปนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยรถดิบอ่ะ เงียบกันทำไมเนี่ย <laughs> หัวเราะอะไรกันวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวนะอันนี้เหมือนเป็นเหว
เอ่อ นรกแตกแน่เลยวะ
เราโยนเราโยนของได้ปะ เหมือนอยู่ในถ้ำเลย
อย่าไปกลัวพี่
อะไรนะ
อย่าไปกลัวลุยเข้าไปเลย
จัดไปครับเชฟ